วันนี้จะพามาชมนะคะ ขั้นตอนการสักยันต์หนุนดวงชะตาเสริมบารมีของสำนักบ้านมหารวย 999 สักโดยอาจารย์ดานะคะ คือต้องบอกว่าลูกศิษย์คนนี้นะคะ ติดตามเพจมาค่อนข้างนานเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้มาสักทีนะคะ วันนี้บอกว่ามาเจอกับอาจารย์แล้วค่ะ จัดเต็มไปเลยค่ะ 3 ยันทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ และใจเด็ดมากๆอาจารย์ดาก็ตั้งใจสุดๆ สุดฝีมือเลยค่ะ ในการสักครั้งนี้นะคะ ยันแรกเป็นยัน 5 แถว หนุนดวงชะตาเสริมบารมี คุ้มครองแคล้วคลาด ยันตรงกลางนี้เป็นยันพญาแม่กะละแวกนะคะ ต้องบอกว่าคนทั่วไปเนี่ยนิยมสักยันสาลิกาอยู่แล้วนะคะ แต่นี่ไม่ใช่สาลิกาธรรมดาเป็นพญาตัวแม่เลยค่ะ ตรงกลางจะเป็นยันถุงเงินถุงทอง และมีดอกบัวมหาเสน่ห์เศรษฐีให้ด้วยค่ะ ต้องบอกว่ายันนี้พุทธคุณเด็ดและก็ครบนะคะ แล้วก็สักเยอะมากที่สุดในสำนักเลย ส่วนยันขวานี้จะเป็นยัน 5 แถวสาลิกาคู่เกี่ยวทรัพย์ เกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะคะ เด่นในเรื่องของการพูดการเจรจา พูดไปใครก็รักใครก็หลง พูดไปก็เป็นเงินเป็นทองมาสักครั้งแรกทีเดียว 3 ยันนี้จะได้ศูนย์ที่ balance และตรงมากๆนะคะ อาจารย์ก็จัดวางด้วยสวยงามนะคะ จัดเต็ม ต้องบอกว่าการสักยันเนี่ยเราจะได้พุทธคุณจากอักขระต่างๆ ผู้ที่สักต้องมีความอดทนใน การสัก หลายคนถามว่าสักยันเจ็บไหมเจ็บนะคะ แต่ถ้าใครกลัวเจ็บก็มีครีมชาช่วยในการสักนะคะ จะทำให้ไม่เจ็บมากนะคะ 3 ยันนี้อาจารย์ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ ในการบรรจงนะคะ พร้อมพิธีปลุกเสกแล้วก็หนุนดวงชะตานะคะ ก็ได้เลยนะคะ น้องเนี่ยสักไปแล้ว ลูกศิษย์คนนี้สักไปแล้วได้โชคทันทีเลยนะ ก็ได้มีการส่งข่าวมาให้อาจารย์ดูด้วยค่ะว่าได้โชคนะคะ จากการสักไปไม่กี่วันเองค่ะ ก็ได้โชคทันทีเลย รับรอง ว่าสักกับอาจารย์ดานะคะ ปังแน่นอนค่ะ ค่าครูไม่ต้องเสียดายนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้กลับมา100เท่าพันเท่าเลยค่ะ